พี่เจมส์ชอบผีแคสเปอร์
ใช่
นี่แคสเปอร์ใช่ไหมครับ
ปราบด้วยอะไร
ใช่ปรับด้วยอะไรคะ
ไม่ต้องปราบครับเพราะว่าเขาอยู่กับเรามาเขาน่ารัก
โอ้ย
ผีน้อยแคสเปอร์
ผีขนุนปราบด้วยทุเรียน เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ดูมีหน้าตา
ฮะ
คล้ายๆกันปะทุเรียนแข็งกว่า
เพราะว่าทุเรียนเป็น king of fruit เงี้ย
ย่า
ปราบด้วย เตาแก๊ส
นี่
สุกแน่
ผีสุก ผีฟ้าปราบด้วยเหลืองเพราะฟ้าผสมเหลืองจะกลายเป็นเขียว
เย้
เย้
ผีฟ้า
เอ้
เอ้ยลาลาเต้นลำอ๋อต้องปราบด้วยผีกางเกงให้มันครบเซต
ยหัวเต้นลำ
อะไรนะ
เราจะมาใส่เสื้ออย่างเดียวได้ไงผีกางเกง
แล้วผีแดงอะครับควรปราบไหม
ควร
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้ไอ้หนูไม่ต้องปราบไม่ต้อง
เก็บไว้หนูขอดูก่อน
ไม่ต้องปราบหรอกค่ะ
ทำไมอ่ะ
ขอโอกาส
ขนาดไม่มีคนปราบยังตายแล้วตายอีกตายซ้ำตายซาก
ขอโอกาสได้ฟื้นฟูทีมหน่อย
ผีตาโขนนี่
อ๋อ
อยู่ด่านซ้ายฮะด่านซ้ายเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเลยเขาเป็น พิธีกรรมที่อำเภอด่านซ้ายครับ
ครับไม่ต้องปราบ
ผีบุพาราตรีปราบด้วยกันซื้อตึกเลย
ซื้อตึก
ซื้อเลยแล้ว renovate ใหม่
ทำไมอ่ะ
ผีจะได้จำไม่ได้ว่าตัวเองตายห้องไหนถ้าเจอผีก็บอกว่าพี่มาผิดตึกหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะตึกข้างๆเปล่า
อ๋อ ก็ต้องเอา
ปราบด้วยพระอภัยมณี
นี่
ดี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 
แล้วผีในท่าแร่ล่ะครับ
ก็ต้องให้ บาทหลวงเปาโลครับ
เฮ้ยแล้วหมอเหยาอ่ะ
นี่
เอ้
ใครก็ได้มาปราบหน่อย